สามสิบหก นิ้วเป็นเซนเก้าสิบเอ็ดเซนนะคะ หารสี่ ได้ยี่สิบสองจุดเจ็ดห้า ไม่ถึงยี่สิบสามนะคะ ขาดไปสองขีดยี่สิบ ยี่สิบสามนะคะ วัดมาเลยค่ะจากเส้นกลางหน้า ยี่สิบสองจุดเจ็ดห้า ยี่สิบสองจุดเจ็ดจุดเจ็ดห้านะคะเท่ากัน ยี่สิบสองจุดเจ็ดห้าไม่บวกไม่ลบนะคะทำหน้าหลังเท่ากัน ได้แล้วตีเป็นกรอบตรงๆลงมาก่อนค่ะ ดูในส่วนของเอว เอวยี่สิบห้านิ้ว เป็นเซนหกสิบสี่เซนนะคะ หารสี่ ได้เท่ากับสิบหก จากเส้นกลางหน้า วัดเข้ามาเลยค่ะสิบหก ไม่บวกไม่ลบนะคะเป็นหน้าหลังเท่ากันจากจุดนี้สิบหกเท่ากับเอวหารสี่นะคะ